รุ่นใหญ่มาแล้วไม่ควรพลาดเก็บได้เก็บ 7 ที่นั่งโคตรคุ้มกับเจ้า Sport Rider 3.0 1 KZ Turbo บังมัดจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะบังมัดจัดให้หล่อๆเลยนะสำหรับรถ 7 ที่นั่งรุ่นพี่ของเจ้า Toyota Fortuner ไล่ขึ้นไปเลยนะ ตั้งแต่โฉม D4D ยันโฉมหน้ายักษ์ จนกระทั่งเป็นโฉมแคมป์และเป็นโฉม All New แล้ววันนี้นะฮะ rare item สุดๆนะฮะกับเจ้า Sport Rider เก๋าตัวพ่อ 3.0 1 KZ Turbo ปี 2002 เดี๋ยวเราไปดูรถกัน เรามาดูจากด้านหน้าก่อนนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าสภาพแบบนี้หายากแล้วนะฮะ1ในพันคันนะฮะ rare item แบบนี้นะฮะ กระจังหน้าแบบนี้นะฮะของเจ้า Sport Rider เป็นของเดิมจากศูนย์โตโยต้าไฟหน้าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะจะเป็นไฟสองโคมนะฮะโคมไฟหน้ากับโคมไฟเลี้ยวนะฮะก็มาจากศูนย์โตโยต้ายังไงอย่างนั้นนะฮะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะฮะด้วยกับสภาพปีรถนะฮะ23 ปีนะฮะมันต้องเปลี่ยนให้นะฮะแต่ใช้งานได้ปกติจ้ะพี่จ๋ามากับซุ้มล้อเดิมๆจากศูนย์โตโยต้ายังไงอย่างนั้นนะฮะส่วนล้อนะฮะต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะฮะจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมาพร้อมกับแม็กคอ18ก้าน5แฉกแบบนี้เป็นยาง all terrain นะฮะของโยโกฮาม่านะต้องบอกก่อนว่ายางดีรถสมัยก่อนโตโยต้านะฮะ อันนี้ตอนแรกผมก็ไม่เคยใช้ยังไม่เคยขับ มันเป็น shift lock นะจ๊ะพี่จ๋าคันนี้เป็นขับ4อยู่แล้ว แต่ให้ shift lock manual นะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้นะฮะล้อฟรีนะสามารถเข้า shift lock ได้เลยนะสามารถปรับเปลี่ยน ให้ล้อเนี่ยหมุนเท่ากันได้นะถือว่าโอเคนะฮะกับราคานี้นะฮะ rare item มากๆ ไฟเลี้ยวมีมาให้ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะฮะต้องบอกก่อนว่าถือว่า คุ้มนะฮะกระจกนะฮะตัดด้วยโครเมียมสร้างความหรูหราสมัยก่อนนี่ต้องบอกกันว่าคันนี้รถล้านกว่าบาทนะ ด้านข้างไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดกันศาสตร์นะฮะ Sport Rider ตรงรุ่นแบบนี้ราวหลังคามีมาให้พร้อมใช้งานในเรื่องของ rack หลังคาสายออฟโรดใครจะใส่ rack หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถใส่ได้เลยนะนี่ กระจกโตโยต้าทุกบานก็บอกก่อนว่ากระจกโตโยต้าทุกบาน และได้โครงสร้างนิรภัยต้องบอกก่อนว่าสมัยนั้นเนี่ย GOA ดังมากนะต้องบอกก่อนว่าได้รถเดิมๆแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น KZ Turbo EFI ก็จะเป็นรหัสเครื่องนะฮะก็แปะมาให้นะฮะส่วนด้านหลังนะฮะก็จัดโช้คหลังให้เรียบร้อยนะฮะพร้อมลุยให้เรียบร้อยเลย พร้อมใช้งานนะฮะต้องบอกก่อนว่าถือว่าคุ้ม ส่วนด้านท้ายนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะ มาพร้อมกับกล่องเก็บยางอะไหล่นะฮะไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะฮะต้องมีเก็บยางอะไหล่ไว้ด้านหลังตลอดนะฮะกระจกมองท้ายนะฮะก็เป็นของเดิมนะฮะต้องบอกก่อนว่าวิธีเปิดนะฮะเดี๋ยวลูกค้าเอาไปแล้วจะ เปิดไม่เป็นนี่เลย นะฮะ เปิดฝาท้ายนะนี่ตรงนี้เนี่ยดึงมานี่ไงกึก ง่ายๆอันนี้ก็คือยางอะไหล่นะฮะก็คือสามารถ พร้อมใช้งานถอดเปลี่ยนได้เลยแต่ควรที่ดีนะฮะเปลี่ยนยางอะไหล่เสร็จแล้วลูกค้าก็ต้องไปเปลี่ยนยางทันทีนะต้องบอกก่อนว่ายาง เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะที่อยู่บนท้องถนนนะฮะถ้ายางหมดสภาพต่อให้รถเครื่องคุณดีแค่ไหนเกียร์คุณดีแค่ไหนถ้าระบบความปลอดภัยไม่มีก็เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันมาพร้อมกับ sport bar เดิมๆมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3 sport bar ที่มาจากศูนย์โตโยต้าไฟท้ายนะฮะเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะมาจากลูกค้ายังไงอย่างนั้น ไฟทับทิมนะฮะ มีมาให้นะฮะมีเป็นของเดิมนะต้องบอกก่อนว่าไฟทับทิมเป็นของเดิมเลยทุกอย่างด้านท้ายจะเป็นของเดิมจากศูนย์โตโยต้าหมดนะฮะเราดูเปิดฝากระโปรงหลังกันนิดนึงนะฮะโอเคเปิดง่ายนะฮะมาเป็นโช้คแบบนี้ ถือว่าหลังสวยแบบนี้ท้ายสวยแบบนี้นะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่ไวได้ไวนะฮะ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นรถ7ที่นั่งอันนี้ก็คือเราขายตามสภาพนี้เลยนะเพราะว่าลูกค้าให้มาสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะใครจะไปใส่เบาะเพิ่มก็แล้วแต่ลูกค้าเลยมีแอร์หลังมาให้ก็ถือว่าแอร์ยังใช้งานได้อยู่แอร์เย็นเจี๊ยบเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามันจะเนี้ยบแค่ไหนนะฮะยังไม่พอเดี๋ยวเราพาไปลองด้วยนะฮะว่ารถ 23 ปีกับเจ้า Sport Rider 3.0 1KZ Turbo เกียร์ 5 สปีดแรงม้ามาอยู่ที่ 125 แรงม้า ว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนสำหรับรุ่นพี่ 7 ที่นั่งของ Toyota ภายในยังคงความเป็นเดิมของ Toyota นะจ๊ะพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าเองก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นตัวลายไม้นะลายหินอ่อนสวยๆพวงมาลัยเดิมๆแบบนี้แอร์แบ็กไม่เคยผ่านการใช้งานแผงประตูยังเนียบนะฮะมาจากศูนย์โตโยต้ายังไงอย่างนั้นมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง4บานนะจ๊ะพี่จ๋าถือว่าสวยคันนี้นะรถ23ปีนะใครอยากได้ไวได้ไวเลยส่วนตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะหนังนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ยับไม่ย่นไม่โยกนะสภาพเนียบนะครับ ก็จะเป็นเบาะสีเทาแบบนี้นะกลมกลืนกับคอนโซลเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังโอเคนะไม่มีรอยสึกรอยถลอกแต่อย่างใดมาพร้อมกับเกียร์5 สปีดมาพร้อมกับระบบเกียร์ ขับ4 4 High 4 Low นะฮะต้องบอกว่าใช้งานได้ปกติเลยไม่ว่าจะเป็นเฟืองท้ายเองก็ดีนะฮะยังใช้งานได้ปกติเบาะแถวหลังนะฮะไม่ยับไม่ย่นไม่โยกสภาพดีทั้งชุดเลยต้องบอกก่อนว่าคันนี้สวยจริงฝ้าหลังคาโคตรเนียบนะฮะเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะหล่อๆอันนี้อาจจะแต่งเพิ่มมานะในเรื่องของไฟในเก๋งเขาเรียกว่าไฟเก๋งนะฮะต้องบอกก่อนว่าเนียบจริงอันนี้จอเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะต้องบอกก่อนว่าจอเปลี่ยนให้ใหม่แบบนี้เลย เล่นวิทยุได้นะฮะต้องบอกก่อนว่ามันยังเป็น rare item อยู่นะฮะ วัดรอบก็ใช้ได้ไมล์ก็ใช้ได้เกน้ำมันก็ใช้งานได้ปกติระบบความร้อนก็ยังใช้งานได้ต้องถือว่าคันนี้ สุดยอดเอ้ยโอ้โหคลาสสิก rare item เบรกมือนะฮะ รุ่นมาก่อนนี่เบรกมือนะฮะนี่ ป๋าเขาใช้นี่นะฮะ ต้องบอกก่อนนะฮะสุดยอดนะฮะรุ่นพี่มาเองวันนี้บังมัดจัดให้ด้วยไม่ผิดหวังอย่าเราไป test drive กันใครที่กำลังมองหาอยู่บังมัดจัดการให้ลองให้ทุกอย่างไม่ผิดหวังในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเข้าเกียร์เป็นยังไงนะ1 2 3 4 5โอ้โหนะไม่มือกึกกักเฟืองเกียร์หรืออะไรแล้วแต่ ยัง smooth นะฮะรถ23 ปีคันนี้ไม่ผิดหวังกับเจ้า Sport Rider นะเครื่อง 1KZ 125 แรงม้ากับเกียร์ 5 speed เดี๋ยวเราไปดูกันปั๊บ คลัตช์นิ่มคลัตช์เดิมโอ้โหนะ โอ้วัดรอบเป็นไง โอ้โหติดชาร์จนะฮะ ถือว่าคลัตช์นิ่มคลัตช์เดิมนะจ๊ะพี่จ๋า โอเคมากเป็นไงเลี้ยววงเลี้ยว โอ้โหนะถือว่าพวงมาลัยนิ่มนะเป็น power นะ ไม่ใช่ power เดี๋ยวเราไปลองถนนใหญ่กันเลยนะฮะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเกียร์5 speed นะฮะโอ้โหคลัตช์นิ่มมาก โอ้โหตอบสนองดีนะฮะ โอ้โหนะฮะ โอ้โหนิ่ม ปั๊บนะปั๊บ สุดจัด จะวิบากก็ได้เรียบก็ได้ ยางนะฮะ all terrain ของโยโกนะต้องถือว่านิ่มจริงนุ่มจริงเงียบจริงและดีจริงนะฮะวันนี้ได้ไปเลยครบเซต ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงหลังนะโช้คหลังแล้วก็จัดสรรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะในเรื่องของช่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นลูกหมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรกพวงมาลัยถือว่าคุ้มค่าและคุ้มค่าสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนนะฮะสุดจัดจริงๆนะฮะกับเจ้า Sport Rider 3.0 ขับ 4 ปี 2002 นะฮะกับเครื่อง 1KZ Turbo คันนี้ถือว่าเกียร์ก็โอเคนะฮะการ smooth ของเกียร์ปรับเปลี่ยนได้โอเคมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย rack นะฮะไม่มีเสียงดังไม่ว่าจะเป็นลูกหมากก็ดีนะฮะยางกันโคลงเองก็ดีปีกนกเองก็ดี ผมให้ไปเลย 100% กับรถ 23 ปีคันนี้วันนี้ทางร้านจัดสรรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงว่ามันจะเนียบแค่ไหนหล่อแค่ไหนกับ 1KZ Turbo 3.0 ฝากระโปรงเดิมๆนะจ๊ะพี่จ๋าของ Toyota ยังไงอย่างนั้นเลยต้องบอกก่อนว่าเนียบจริงนี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นติ๊กเกอร์นะฮะต่างๆนะฮะตัวประทับตาของ Toyota นะฮะแผ่นเพจนะฮะนี่ แผ่นเพจตรงดิกไม่มีรอยแกะนะฮะต้องบอกก่อนว่าสวยจริงเดิมจริงนะฮะกล่องฟิวส์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นคันหน้า LR ซ้ายขวายังคงความเป็นเดิมในเรื่องของบล็อกเครื่อง นะฮะเป็นเครื่องเดิมบล็อกเดิมนะฮะดีเซลเทอร์โบแบบนี้กับเครื่อง 3,000 วันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะบังมัดจัดให้ในคลิปนี้เลยนะต้องบอกกับว่ารุ่นพี่มาเองเลยนะสำหรับรถ 7 ที่นั่งสมัยก่อนวันนี้นะฮะ Sport Rider 3.0 เทอร์โบขับ 4 เกียร์ 5 speed มาพร้อมกับแรงม้า 125 แรงม้าวันนี้นะฮะรถใหม่ ล้านกว่าบาท แต่วันนี้พร้อมใช้งาน เอาไปเพียงแค่ 279,000 บังมัดจัดให้